สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้ำกว๊านมีวิธีบริหารให้ใบหน้าเรียวเล็ก น่ารัก เป็นใบหน้ารูปไข่ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องล้างมือและล้างหน้าให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นก็ทาครีมที่ตัวเองใช้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง กำมือลากจากกรามมาที่ไหปลาร้า ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ วางมือไว้ที่ไหปลาร้า แหงนหน้าแล้วทำปากจุ๊บทิ้งไว้ ห้า ครั้งค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะทุกคน นำฝ่ามือวางไว้ที่ขมับทั้งสองข้าง ดึงขึ้นไปเล็กน้อยและอ้าปากช้าๆ ทำทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ ขั้นตอนที่สี่ นำมือวางไว้ที่ไหปลาร้า แหงนหน้า นำริมฝีปากล่างประกบริมฝีปากบน ตามองเพดาน ทำทิ้งไว้เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีค่ะ ขั้นตอนที่ห้า นำมือวางไว้ใต้คาง ลิ้นแตะเพดาน กดค้างไว้เป็นเวลา สิบ วินาที ทำทั้งหมด สาม ครั้ง หรือว่า สาม รอบนั่นเองค่ะทุกคน ขั้นตอนที่หก นำริมฝีปากล่างทับริมฝีปากบน หันไปทางซ้ายและขวา ทำทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ด นำมือวางด้านข้างของศีรษะ เอียงลงไปเล็กน้อย ทำค้างไว้ สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นก็ทำอีกข้างเช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่แปด อมอากาศไว้ในปากสักครู่ แล้วค่อยๆเป่าออก ทำทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ และขั้นตอนที่เก้า ขั้นตอนสุดท้ายในวันนี้นั่นเองนะคะ วางฝ่ามือไขว้กันที่ต้นคอ และค่อยๆลากไปที่ไหปลาร้า ทำทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทำวันละหนึ่งครั้งติดต่อกันเป็นเวลา สิบสี่ วัน อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้ำกว๊านพาขวัญด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย